มหัศจรรย์หมู่บ้านโบราณริมหน้าผา การผสมผสานระหว่างธรรมชาติและวัฒนธรรมสุดตระการตา ที่มีประวัติศาสตร์ถูกจารึกไว้นับพันปี นี่คือวั่งเซียนกู่หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหุบเขาเทวดา ที่เที่ยวระดับ 4A แห่งมณฑลเจียงซีประเทศจีน ลักษณะหมู่บ้านจะตั้งอยู่บนเขาหินปูนสูงชันสลับซับซ้อน โดยสูงเหนือน้ำทะเลราวๆ 1,000 เมตรเลยทีเดียว ภายในหุบเขาจะมีจุดชมวิวให้หามุมถ่ายรูปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ถ้ำหน้าผา หรือแม้กระทั่งหมู่บ้านโบราณที่ตั้งอยู่ริมหน้าผา ซึ่งต้องบอกว่ามหัศจรรย์มากๆครับ บ้านแต่ละหลังเรียงรายตามแนวเขาเป็นชั้นๆ ได้ยินมาว่าชาวบ้านที่นี่อาศัยกันมาอย่างยาวนาน เราจะได้ซึมซับภูมิปัญญาและวัฒนธรรมดั้งเดิมแบบจัดเต็มเลยทีเดียว มาถึงในยามค่ำคืน เพื่อนๆจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศหมู่บ้านที่ถูกประดับด้วยแสงไฟสว่างสดใส ภาพที่เห็นเนี่ยราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยายเลย เป็นไงกันบ้างฮะ สวยไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ เลยใช่ไหมฮะ แน่นอนว่าสำหรับท่านไหนที่สนใจทัวร์จีนดื่มด่ำบรรยากาศแสงสียามค่ำคืนที่หุบเขาเทวดาวั่งเซียนกู่แห่งนี้ ไปกับทัวร์ Quality Express เราได้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะ